หนูถามอะไรนะลูกเมื่อกี้ ถามอะไรนะ
คำคำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่านว่าปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นของใครกันแน่ค่ะท่านคะ
เป็นของไทยครับ มีคำถามอื่นไหมครับ
อ่า ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริง ๆ ยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริง ๆ แสนยานุภาพของกองทัพเฮานี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับ ในการที่สิรบสมมุติว่าไปฮอดจุดนั้นอีหลีครับ
เขาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตาลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น เอฟซีแม่ทัพมีแต่อายุเจ็ดสิบขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดเกาเหลียวไปเห็น กับหนากล้องก็ว่าเป็น เป็นตาเป็นตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้วเขาเขาบ่กล้าดอกนะครับท่านเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายในสามวันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ จบ จบไปแมนเฮ้าได้เขาได้จบ <laughs> ปลอดภัยครับ บ้านน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าแม่ทัพจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเรา แม่ทัพไม่เคยอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับ